ไม่ว่าชีวิตของเราจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่าหรือว่าความทุกข์ในชีวิตของเรานะครับ มันไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราได้อย่างมั่นคงถาวร และก็อยู่กับเราตลอดไปชั่วฟ้าดินสลายนะครับ สุดท้ายมันก็จะต้องผ่านไป เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเจอกับความสุขหรือความทุกข์ก็ตามแต่เราก็อย่าเพิ่งที่จะไปมีความเชื่อมั่นว่าเรากำลังประสบกับปัญหาสิ่งที่มันยากลำบาก หรือว่าเรากำลังมีความสุขอยู่ มันคงจะไม่ได้จากเราไปไหน คงจะอยู่กับเราตลอดกาลนิจนิรันดร์คงไม่ใช่นะครับ บางคนเนี่ยมีความทุกข์นะครับ มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต แล้วก็คิดว่าชีวิตเนี่ยเราจะต้องเจอกับปัญหาอย่างนี้ตลอดไป ทำไมปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันจะต้องมาเกิดกับเรา ทำไมมันจะต้อง มีเรื่องตลอดเลย ทำไมเราจะต้อง เจอกับเรื่องแย่ๆตลอดเวลาเลยนะ โลกไม่เข้าข้างเรานะครับ โชคชะตาฟ้าลิขิตช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกิน บางทีเราก็ตีโพยตีพายแล้วก็รู้สึกโทษโชคชะตานะครับว่า เอ๊ะ เราเกิดมาในชาตินี้นะ ทำไมถึงได้มีความยากลำบาก มีปัญหา มีอุปสรรคตลอดเลย ทำอะไรก็มีปัญหาติดขัดไปหมด ชีวิตมันทำไมถึงไม่ได้ลืมตาอ้าปากกับเขาสักทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เวลาที่เรามีความคิดอย่างเงี้ยเราก็จะทำ เราก็จะสร้างความ รู้สึกแย่ให้กับตนเอง แล้วมันเป็นการตอกย้ำนะครับ ย้ำคิดย้ำทำว่าชีวิตของเราแย่ ชีวิตของเราแย่ ชีวิตของเราแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะชีวิตมันก็จะเป็นไปตามความคิดนะครับ ว่ามันแย่ แล้วเราก็ไม่พยายามที่จะไปแก้ไขปัญหาอะไร เพราะว่าเราโยนเรื่องนี้ให้กับโชคชะตาไปแล้วว่าเขาลิขิตมาแบบนี้แหละ เขากำหนดมาแบบนี้มันคงจะไม่ไม่ดีไปกว่านี้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เราถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาอุปสรรค และก็โชคชะตาค่อนข้างจะกลั่นแกล้งเราให้เราได้รับความทุกข์ ให้เราได้เจอกับปัญหามากมายก็ตามแต่ แต่ว่าชีวิตเรามันก็ต้องเกิดมาแล้วก็ต้องสู้เนาะ สู้เพื่อที่จะให้ชีวิตมันดีขึ้นให้ได้ เพราะว่าเรานี่เองเราก็เป็นตัวกำหนด ชีวิตของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่าปล่อยให้โชคชะตาเป็นผู้ที่มากำหนดให้ชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เชื่อไปเลยว่าชีวิตของเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ เขากำหนดมาให้แย่ให้มีปัญหา ให้เป็นชีวิตแห่งการต้องคำสาป <laughs> ก็ยอมจำนนนะครับ ไม่จริงๆแล้วความคิดอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะยุติธรรมกับตัวเองเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาสู้เพื่อที่จะให้ชีวิตของเราผ่านเรื่องที่ไม่ดีไปได้ เพราะว่า ชีวิตของเรานั้นไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการกำหนดว่าชีวิตของเราออกแบบดีไซน์ชีวิตของเราว่าจะเป็นอย่างไร เราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ให้เราคิดไว้เลยว่าวันนี้เจอเรื่องแย่ แต่ว่ามันจะแย่ มันจะสร้างปัญหาให้กับเราได้ไม่นาน วันนี้เจอปัญหา ปัญหานี้จะอยู่กับเราได้ไม่นาน สุดท้ายมันก็จะต้องจากเราไป มันก็จะต้อง หายไปนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมออย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับ เจอปัญหาในวันนี้หนักหนาสาหัส แต่ถ้าเรามันผ่านไปได้ แต่ถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้นะครับ เราก็จะเจอกับสิ่งที่ดี เจอกับโอกาสที่ดีๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคงไม่ทุกข์ตลอดไปหรอก แล้วปัญหามันก็คงจะไม่อยู่กับเราตลอดไป สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้นะครับ มีความเชื่ออย่างนี้นะครับ คนอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่มีความสุข หรือว่าช่วงเวลาที่มันมีความสุข คนเราสุขประสบความสำเร็จมาตลอด มีความ สมหวังกับชีวิตตลอดเวลานะครับ อะไรก็ happy ending ไปหมด เรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องความรัก เรื่องเกียรติยศ เรื่องสังคม เรื่องหน้าที่การงาน ทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยนะครับ เรื่อง การอยู่ในสังคม ก็ตามแต่ได้รับการยกย่อง ได้รับเกียรติตลอดเวลา รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันดี มัน มันเรียบร้อยในอยากจะปรารถนาสิ่งไหนอย่างไรมันก็ได้มา ตลอดเวลานะครับ มีคนที่จะคอยมาดูแล take care ประเคนให้ตลอดเวลานะครับ ชีวิตมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมาก แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าชีวิตที่มีความสุขมาก ชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ชีวิตที่ขึ้นยกระดับขึ้นสู่จุดสูงสุดในชีวิตเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งลำพองยิงลำพองไปว่าความสุขตรงนี้มันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ความสุข มันก็จะค่อยๆหายไปเหมือนกัน มันจะอยู่กับเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งและมันก็จะผ่านเลยไปเหมือนกัน มันจะมีความ ทุกข์มีปัญหาเข้ามาแทนที่ หรือว่ามีอารมณ์อย่างอื่นเข้ามาแทนที่ มีเหตุการณ์มีสถานการณ์อย่างอื่นเข้ามาแทนที่ที่ทำให้เราอาจจะคงความสุขคงความสำเร็จอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะชีวิตของเรานะมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ เมื่อขึ้นก็อย่าหลง เมื่อลงก็อย่าไปท้อแท้ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ในปัจจุบันก็อย่า อย่าเพิ่งประมาทเนาะ ใช้คำว่าไม่ประมาทดีกว่า คนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คนที่มีความสุข คนที่มีความสมหวังอยู่แล้วณขณะนี้นะครับ ทุกอย่างโลกเป็นสีชมพู โลกเป็นสีสดใส ไม่มีความทุกข์ยากอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าความสุขความสำเร็จอาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานสุดท้ายนะครับ อาจจะมีเรื่องที่เราต้องคิดมาก เรื่องที่เราต้องหนักใจเข้ามาให้เราต้องจัดการอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รับมือกับความ ทุกข์ความลำบากปัญหาที่มันจะเข้ามาแทนที่ความสุขสำเร็จในวันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อยู่ชีวิต ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทก็แล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้ให้มองโลกในแง่ร้ายว่าชีวิตมันจะต้องเจอกับปัญหา แต่ว่าให้เรามีความไม่ประมาทในการที่จะรับมือกับปัญหาได้ทั้งความสุขความทุกข์ความสำเร็จความล้มเหลวที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา และก็ให้มีความเชื่อไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์เหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะผ่านเรื่องอะไรมา สุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ชีวิตก็เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจ อ่า แล้วก็กด แชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมด้วยนะครับเผื่อเวลาเวลาเขารับชมแล้วอาจจะเกิดมีไอเดียอะไรดีๆในชีวิตนะครับเกิดข้อคิดสะกิดใจอะไรได้บ้างนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นอาจจะมีประโยชน์นะครับกับคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่หรือกำลังอยู่กับปัญหาหรือว่าอยู่กับความสำเร็จในปัจจุบันอยู่ก็ได้นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ติชมกันเข้ามาได้หรือจะ กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้นะครับก็ขอให้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาด ทุกคลิปวิดีโอดีๆนะครับที่ตั้งใจ ผลิตมาและตั้งใจทำเพื่อที่จะ มอบให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับได้รับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ